คำพูดของนายทหารลาวแดงผู้ควบคุมด่านตรวจทำให้ผมชาดิกไปทางล่าง นึกสงสารพี่น้องสองสาวขึ้นมาอย่างจับจิตจับใจ แน่ซะยิ่งกว่าแน่ หลังจากที่พวกมันรีดข่าวจากพวกผมแล้ว ทั้งสีไม้และสีจันจะต้องโดนเลียงคิวจากทหารลาวแดงที่หิวกระหายกลุ่มนี้อย่างแน่นอนสำหรับพวกผมเอง ในขณะนี้เปอร์เซ็นต์ที่จะรอดจากน้ำมือพวกมันก็อยู่ที่มินเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่ผมก็ยังไม่ทราบถึงแผนการของมินแต่อย่างใด ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นอย่างชุลหุกทำให้ผมประสบกับปัญหาที่แก้ไม่ตกอีกครั้ง ทำไมด่านตรวจแห่งนี้ถึงรู้ว่าพวกเราแปลกปลอมเข้ามากับรถประจำทางคันดังกล่าวนี้ จากคำพูดของนายทหารลาวแดงในขณะที่ออกคำสั่งให้ลูกน้องตรวจค้นรถ ผมพอที่จะประเมินได้ว่าแมวหนุ่มสาวทั้งคู่ที่ถูกหมวดคำหรือและกิมลองฆ่าตายที่ป่าข้างทางบริเวณถนนหน้าค่ายรัสเซีย จะต้องเป็นคนของหน่วยข่าวกรองเวียดนามเหนือที่ถูกส่งเข้ามาประกบพวกเราอยู่ทุกขณะนั่นเอง ดูเหมือนโชคจะยังเข้าข้างพวกเราอยู่บ้าง หมวดคำลือและกิมลองสังหารสายลับของเวียดนามเหนือเป็นการปิดปากได้เสียก่อน หน่วยค้นหาติดตามของมันคงจะค้นพบสายลับมือดีในภายหลังก็เลยเปิดฉากค้นหาพวกผมกันเป็นจ้าละวันแบบเดาซุม หรือว่ากิมลองสายลับชั้นดีของ CIA โดนจับเสียแล้ว ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างที่ผมคิดแผนการชิงเฉลยศึกของพวกผมเห็นทีจะกลายเป็นอากาศธาตุไปเสียแล้วกระมังและถ้ากิมลองทนต่ออำนาจการทารุณของเวียดนามเหนือไม่ได้ความลับทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกผมปรากฏตัวเข้ามาในเมืองกลำเกรงจะถูกรีดออกมาจนหมดสิ้น และแล้วคราวนี้ก็เห็นทีจะไม่ต้องบอกกับท่านผู้ฟังอีกแล้วนะครับว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น พวกผมคงจะพากันหนีจากการตามล่าของทหารเวียดนามเหนือที่กระหายเลือดเหล่านั้นต่อไปอีก แผนการของนอร์แมนที่วางเอาไว้อย่างสวยหรูก็คงจะถูกลบไปจากแฟ้มปกแข็ง ลบออกไปพร้อมๆกับชีวิตที่เสงเคลงของมนุษย์เดนตายเยี่ยงผม บักซาดหมาพวกใดส่งมึงเข้ามาวุ่นวายในแผ่นดินของบ้านเมืองกู เสียงสำทับอย่างดุดันพร้อมกับเสียงฝ่ามือที่กระทบกับใบหน้าของผมฉาดใหญ่เรียกสติสัมปชัญญะที่อลเวงของผมกลับมาในบัดดล แรงตบทำให้ผมเสียหลักเซซัดเข้าไปปะทะกับกลุ่มทหารลาวแดงซึ่งยืนจังแก้อยู่รอบๆด้านนั้น วูบหนึ่งที่ประสาทตาของผมมองเห็นคอมแบทหลายคู่ปลิวว่อนเข้ามากระทบกับร่างของผมเหมือนกับห่าฝนท่ามกลางเสียงหวีดล้อมอย่างตื่นตระหนกของสีจันทร์ที่ถลาเข้ามากอดอย่างชนิดยอมเจ็บตัว อย่าเฮ็ดเขาเจ้านายเขาเป็นพ่อค้าฝิ่นจากบ้านนาเขาบ่ฮู้เรื่องเขาบ่ฮู้เรื่องอย่าเฮ็ดอีหยังเขาเลยเจ้านาย ผมโดนแรงอัดของคอมแบทลงไปนอนตะแคงอยู่ที่พื้นความเจ็บปวดแล่นจี๊ดไปตามร่างเหมือนกับโดนไฟฟ้าช็อต เมื่อผมลืมตาขึ้นมาก็มองเห็นสีจันยกมือพนมขึ้นไหว้ไปรอบๆด้วยท่าทางที่น่าสงสาร อากัปกิริยาของเธอที่แสดงออกมาเสมือนหนึ่งจะขอความกรุณาจากทหารลาวแดงมิให้กระทำทารุณต่อผมอยู่ในที ความรู้สึกจุกเสียดที่บริเวณช่องท้องขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วน วิธีเดียวที่ผมกระทำได้ในขณะนั้นก็คือพยายามผ่อนลมหายใจเป็นจังหวะจังหวะเพื่อผ่อนคลายความเสียดซึ่งแล่นจี๊ดเข้ามาเหมือนกับโดนกระแสไฟฟ้าแรงสูง ปากแข็งบักสันดานหมา เมื่อมึงบ่เว้ากูก็สิมีวิธีการให้มึงเว้าจนได้ละ เฮ้ย มัดบักสามโตนี่เอาไว้ทั้งเสาพุ่น ประเดี๋ยวสิมีรายการหรรษาพาเพลินให้พวกมึงเบิ่งเป็นขวัญตา ทหารลาวแดงที่ลายล้อมอยู่รอบๆพลูเข้ามาลากผมเข้าไปมัดคล้อมเอาไว้กับต้นเสากึ่งกลางโรงเรือน และถัดออกบริเวณต้นเสาข้างๆกันนั้นหมวดคำลือและลุดละวีต่างก็โดนมัดมือมัดตีนนั่งกัดกรามอยู่ด้วยความเครียดแค้น พวกมึงถอดเสื้อถอดทรงออกให้เบิด แล้วก็มาเลี้ยงแถวหน้ากระดานเลี้ยงเดียว เร็วๆแน่อย่าซ่าเวลาของกูมีหน่อย ทหารลาวแดงชั้นลูกแถวประสานเสียงหัวเราะกันเกลียวกราว ทุกคนสารวนถอดชุดเครื่องแบบที่เหม็นสาบและเก่าคร่ำคร่าออกจากตัวอย่างรวดเร็ว ชั่วอึดใจทหารชีเปลือยทั้ง6คนก็แก้ผ้าเข้าแถวหน้ากระดาน ทุกคนพุ่งสายตาไปยังพี่น้องสองสาวที่ยืนก้มหน้าด้วยความอดสูใจด้วยท่าทางที่หื่นกระหายจนมองเห็นได้ชัด เฮ้ย สี่คนจากหัวแถวซอยกันถอดเสื้อผ้าอีแมวทั้งสองนี่ออกให้เบิด ถ้ามันขัดขืนฉีกให้มันขาดโลดบ่ต้องปราณีมัน ยังไม่ทันจะสิ้นคำสั่งของทหารลาวแดงทหารชีเปลือยทั้งสี่คนก็เผ่นพรวดเข้าหาพี่น้องสองสาวเหมือนกระโดนกระแสแม่เหล็ก ทั้งสีจันและสีไม้พยายามช่วยเหลือตัวเองอย่างเต็มความสามารถ แต่ก็เพียงช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นไม่ถึง5 นาทีเสื้อผ้าชุดเดินทางของเธอก็โดนฉีกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แม้กระทั่งเสื้อชั้นในและกางเกงลิงก็โดนทหารชีเปลือยทั้งหมด ดึงออกมาเป็นที่สนุกสนาน พี่น้องสองสาวยกมือทั้งสองขึ้นกอดอกทรุดตัวลงนั่งเข่าคูพร้อมกับร่ำไห้ขอความกรุณาอย่างน่าสมเพช ความรู้สึกของผมที่พุ่งขึ้นมาก็คือความเครียดแค้นอย่างแสนสาหัส ผมยังเดาเกมของทหารลาวแดงไม่ออกว่ามันจะเล่นงานในรูปไหนกับสีไม้และสีจันทร์กันแน่แต่ที่ผมคาดการเอาไว้พวกมันจะต้องข่มขืนพี่น้องสองสาวอย่างแน่นอนเมื่องานรีดข่าวของพวกมันเสร็จสิ้นลง หมู่มึงอีกคนหนึ่งอยู่ไสถ้ามึงมาเว้าอีเมลทั้งสองคนสิถือเลี้ยงคิ้วจากลูกน้องของกูมองนี้ละ ถ้าพวกมึงอดเบิ่งได้ก็ตามใจ ผมเงยหน้าขึ้นสบสายตากับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดคำลือลุดละวีตาแดงกำกลามถูกบดเป็นสันนูน ทั้งสองคนสั่นหน้าเป็นเชิงตัดสินใจไม่ให้ผมตอบคำถามนายทหารลาวแดงผู้มีจิตวิปริตคนนั้น ผมใจหายวาบความรู้สึกนึกคิดที่จู่โจมเข้ามาในปัจจุบันทันด่วนก็คือความเวทนาอย่างจับจิตจับใจต่อพี่น้องสองสาวที่นั่งล่ำไห้สะอึกสะอื้นเนื้อตัวเปล่าเปลือยอยู่เบื้องหน้านี่ผมจะใจหลายถึงกับปล่อยให้ผู้หญิงที่น่าสงสารคนหนึ่งซึ่งตามพฤตินัยแล้วเธอก็คือภรรยาของผมนั่นเองต้องตกเป็นเหยื่อของความบ้าคลั่งของทหารลาวแดงกลุ่มนี้ได้ลงคอเชียวหรือ ถึงแม้พวกผมจะปกปิดความลับของมินเอาไว้แต่เมื่อพวกมันข่มขืนสีจันและสีไม้เสร็จแล้วพวกมันจะต้องรีดข่าวจากพี่น้องสองสาวอีกครั้ง และผู้หญิงอย่างเธอทั้งสองมีหรือจะทนความทารุณของพวกมันได้ พวกเธอจะต้องคายความลับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ดี เมื่อไม่มีทางเลือกผมตัดสินใจทันที กูอยู่พี่บักสันดานหมา เสียงที่คุ้นหูสำทับอยู่ตรงช่องประตูหน้าเรือนรักษาการพร้อมๆกับร่างอันสูงใหญ่ของเมนที่อยู่ในชุดเครื่องแบบของทหารลาวแดงก็โผล่พรวดเข้ามายืนจังก้า ปืนอูซี่เก็บเสียงที่กระชับอยู่ในซอกแขนถูกเหนี่ยวไกยิงด้วยระบบอัตโนมัติเต็มตัว เป้าหมายก็คือทหารลาวแดงที่ยืนตกตะลึงอยู่จังงังนั้น เสียงรัวเหมือนกับเสียงกิ่งไม้หักแห้งดังติดต่อกันเป็นจังหวะจะโคนร่างของทหารลาวแดงถูกอำนาจกระสุนกระเด็นไปคนละทิศคนละทางโลหิตทะลักออกมาเป็นสายแนวกระสุนที่สาดออกมาข้ามศีรษะผมจนผิวหนังร้อนชา มินระดมยิงอย่างไม่เหลียงชั่วพริบตาเดียวทั้ง8ชีวิตของทหารลาวแดงก็นอนสุมกันอยู่รอบตัวของผมนั่นเอง มินเคลื่อนที่เข้าไปหยิบชุดเครื่องแบบของทหารลาวแดงที่นอนสุมกันอยู่ที่มุมห้อง แล้วก็โยนไปให้พี่น้องสองสาวพร้อมกับเอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆใส่เสื้อผ้าซะก่อนแล้วค่อยไปแก้มัดพวกเราอ๋อบิ๊กแมน พวกคุณควรจะเปลี่ยนเครื่องแต่งกายใหม่ซะด้วยผมจะออกไปคุ้มกันข้างนอก มินพาตัวเองออกไปจากเรือนโรงรักษาการอย่างรวดเร็ว พี่น้องสองสาวรีบแต่งตัวอย่างลวกๆแล้วเข้ามาแก้มัดพวกผมด้วยท่าทางที่รีบร้อน ต่อจากนั้นในช่วงเวลาที่เหลือพวกผมก็รีบแต่งเครื่องแบบทหารลาวแดงที่เหม็นสาบนั้นอย่างเร่งด่วน และหยิบปืนอาก้าอาวุธประจำตัวของทหารลาวแดงเคลื่อนที่เข้าไปที่ช่องประตูทางเข้าออกของเรือนโรงรักษาการด้วยความระมัดระวัง ไม่มีทหารลาวแดงปรากฏอยู่เลยแม้แต่คนเดียว มินซึ่งยืนอยู่หน้าป้อมปืน 12.7 พยักหน้าให้พวกผมลงไปสมทบเบื้องล่าง หมวดคำลือกระโจนแผลวลงไปเป็นคนแรก เขาวิ่งซิกแซกเข้าไปหลบอยู่ที่มุมด้านหลังของเรือนโลงตรงกันข้าม ชั่วอึดใจก็ดีดมือเป็นอนัตสัญญาณให้พวกผมตามลงไป ผมหันไปสั่งให้พี่น้องสองสาวอยู่บนเรือนรักษาการกับลุดลวีและพาตัวเองวิ่งปลาดเข้าไปหามินซึ่งยืนคุมเชิงอยู่หน้าป้อมปืน ทำไมมาช้านักมินแผนเกือบพังช้าอีกนิดเดียวพวกเราจอดแน่ๆผมกระหืดกระหอบถามออกไปพร้อมกับชะโงกหน้ามองลงไปบริเวณช่องกระสอบทรายของลังปืนต่อสู้อากาศยาน 12.7 ซึ่งได้รับการดัดแปลงเป็นปืนกลหนักวิถีราบด้วยความเคลือบแคลงใจ ร่างของทหารลาวแดง4คนที่นอนสุมกันอยู่ในลังปืนทำให้ผมชะงักชั่วครู่ พอเงยหน้าขึ้นสบตามินก็หัวเราะฮีๆออกมาอย่างอารมณ์เย็น ครับกว่าจะจวกไอ้พวกนี้ได้ก็บิดไปดีแต่ว่าใช้ปืนเก็บเสียงของหมวดคำลือเล่นงานมันเสียก่อน ความจริงผมมาถึงที่นี่ตั้งนานแล้วมาถึงก่อนพวกคุณเสียอีก แอบดูรายการหรรษาพาเพลินบนโรงเรือนนั่นตั้งนาน ยอดจริงๆบิ๊กแมน สาวลาวเทิงสองคนนั่นรูปร่างเหลือกินเหลือใช้จริงๆผมชักอิจฉาบิ๊กแมนเสียแล้วสิ พอพูดจบมินก็หัวเราะลงลูกคอดังเอื้อกเอื้อกชั่วอึดใจมินก็หยุดหัวเราะเอาดื้อๆและเอ่ยขึ้นมาอย่างเอาการเอางานอีกครั้ง บิ๊กแมนควรจะให้หมวดคำลือและลุดไปเอาอุปกรณ์และอาวุธที่ซ่อนอยู่ในป่าโน่นมาเสียก่อนใช้มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนี้ก็ได้ หลังจากพวกผมตรวจค้นบริเวณด่านตรวจอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว เมื่อปรากฏว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยไม่ปรากฏทหารลาวแดงซุกซ่อนอยู่อีกก็รีบดำเนินการตามแผนของมินทันที อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดถูกขนกลับมาที่ด่านตรวจในอีก 20 นาทีต่อมา ต่อจากนั้นผมเขียนข่าวถึงนอร์แมนอ้างถึงข่าวกรองกิมลองในเรื่องการเคลื่อนย้ายเชลยศึกมายังเส้นทางภูผาไซภูหินตั้ง พร้อมกับขอกำลังจาก CIA เพื่อปฏิบัติภารกิจอันใหญ่หลวงนี้โอกาสต่อไป สถานีลอยฟ้ารีเลย์ข่าวของผมส่งตรงไปยังล่องแจ้งในทันทีทันใด และไม่ถึง 15 นาทีผมก็ได้รับข่าวสุดยอดจากนอร์แมนที่ส่งกลับมาถึงทีมปฏิบัติงานของผมอย่างทันอกทันใจ ฝนตกหนักในเวลา 16 นาฬิกา หน่วยคอมมานโดพร้อมด้วยพาหนะจะถูกนำลงที่พิกัด 999834 รหัสบอกพวก นอร์มังดี ลอนดอน โปรดคอยที่จุดนัดพบ หน่วยคอมมานโดที่จะปฏิบัติงานละเลงเลือดแย่งชิงเชลยศึกและก่อวินาศกรรมกองพันทหารเวียดนามเหนือพร้อมที่จะเคลื่อนที่มาสนับสนุนพวกผมแล้ว จบตอนที่ 34 แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะไม่อยากพลาดความสนุกตื่นเต้นเร้าใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะฮะฟังแล้วขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ